สัมมนาพลังจักรวาล ระดับ สิบสาม วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก วันที่หนึ่ง ตอนที่หนึ่ง ระดับที่ สิบสาม นี้เป็นระดับสุดท้ายของพวกเราชาวพลังจักรวาล ในระดับนี้พวกคุณต้องทำสมาธิให้มั่นคงที่สุด วิญญาณของพวกเราจึงจะสามารถเป็นหนึ่งกับวิญญาณของเถื่องเดได้ ถึงแม้ว่าโลกจะไม่มีสงครามเกิดขึ้นอีก แต่พวกเรายังคงมีหน้าที่อื่นๆในการช่วยโลกและช่วยประเทศของเรา ซึ่งในนั้นก็มีครอบครัวของพวกเรารวมอยู่ด้วย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมานี้ ผมได้ขอให้ทุกคนอธิษฐานเพื่อขอพร ขอพลังจากเบื้องบน ส่งพลังไปให้ทวีปยุโรป นอกจากนั้นพวกเราก็ยังส่งพลังไปให้โลก ผลที่ได้รับก็คือได้มีแสงออร่าลงมาปกคลุมโลกเป็นบริเวณกว้าง ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ต่างก็เป็นห่วง เพราะไม่รู้ว่าแสงนั้นมีความเป็นมาอย่างไร เขาไม่รู้ว่าแสงนั้นเป็นแสงที่มาจากเบื้องบน เขาไม่รู้ว่าแสงนั้นจะมีผลดีหรือผลร้ายอะไรต่อโลก นั่นคือผลงานของพวกเราทุกคนที่ช่วยกันส่งพลังมาจากทั่วโลก ผมก็ถือโอกาสนำมาเล่าให้พวกคุณฟังในระดับ สิบสาม นี้ สิ่งแรกที่ผมอยากจะพูดถึงคือเรื่องของสุขภาพ พวกคุณมีกำลังกายและกำลังใจดี นอกจากพวกคุณแล้ว คนที่ได้รับการเปิดจักระ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีความสามารถรักษาตนเองและช่วยเหลือคนอื่นได้เช่นกัน สรุปแล้วก็คือหากมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น คนที่ได้รับการเปิดจักระ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว อย่างน้อยก็สามารถที่จะช่วยตนเองได้ คนที่มีการฝึกฝนมาดี นอกจากสามารถจะช่วยเหลือตนเองได้แล้ว ยังสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นในครอบครัวจนถึงคนภายนอกได้ตามลำดับ ระดับที่ สิบสาม นี้เป็นชั้นเรียนที่สูงที่สุดของพวกเรา เมื่อเรียนระดับที่ สิบสาม นี้แล้ว พวกเราสามารถที่จะช่วยโลกได้ พวกคุณอย่างน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีโอกาสช่วยเหลือประเทศชาติ ช่วยเหลือเผ่าพันธุ์ของตนเอง สามารถพูดได้ว่าอย่างน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในหมู่ของพวกคุณจะมีความสำเร็จสูง การเจ็บป่วยน้อยใหญ่จะได้รับการบรรเทา การเรียนที่ออสเตรเลียหรือประเทศอื่นๆก็มีผลเท่ากัน เพราะพวกเราใช้ระบบการสื่อสารที่ทันสมัยมาเชื่อมโยงที่เซนต์หลุยส์เป็นศูนย์รวมของหลายประเทศที่มาจากอเมริกาใต้ที่ยุโรปก็รวมหลายประเทศของยุโรป ประเทศสังคมนิยมก็มารวมตัวกันที่รัสเซียในประเทศไทยก็มีหลายๆชนชาติเช่นกัน สรุปแล้วอย่างน้อยก็มี ห้าสิบ ประเทศที่มาเรียน ซึ่งอย่างน้อยต้องมี สิบสาม ภาษาที่ใช้ประกอบในการเรียนครั้งนี้ พวกคุณต้องตั้งใจเรียนให้ดี ฟังให้ละเอียด ผมจะส่งพลังไปให้พวกคุณก่อนเวลาพัก ในครั้งนี้พวกคุณจะมีความรู้สึกแตกต่างไปจากครั้งก่อน นับจากที่พวกคุณได้รับการเปิดจักระ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จนถึงจบระดับ สิบเอ็ด สิบสอง ที่ผ่านมา แต่พวกคุณไม่ต้องเป็นห่วงในการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย โดยเฉพาะคนยุโรปที่ต้องเรียนจาก ยี่สิบสาม นาฬิกาจนถึงเช้า ที่รัสเซียก็เรียนจาก ยี่สิบสี่ นาฬิกาจนถึง เจ็ดโมงเช้า บางแห่งเรียนจากตีหนึ่งถึง แปดโมงเช้า ผมเพียงส่งพลังให้พวกคุณ ครั้งนี้ครั้งเดียว พวกคุณจะมีพลังวังชา นั่งเรียนได้อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย พวกคุณจะจำคำสอนได้อย่างง่ายดาย ไม่มีอาการปวดเมื่อย การที่พวกคุณอดนอนมาเรียนนั้น ถือว่าเป็นเรื่องแปลกของคนยุโรป ที่รัสเซียและฮังการีเป็นเช่นเดียวกัน พวกคุณจะรู้ถึงประโยชน์ของระดับ สิบสาม นี้ ที่ออสเตรเลีย อเมริกา ประเทศไทย เวลาเรียนไม่มีอะไรติดขัดมาก นี่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ที่ผมเล่าให้พวกคุณฟัง ผมอยากจะสร้างให้พวกคุณมีพลังสูงสุด เพื่อนำไปช่วยเหลือคนอื่น ในเรื่องของการเรียนการสอน ผมจะให้พวกคุณสอนระดับ หก ในวันใดวันหนึ่ง เราจะพูดกันถึงเรื่องนี้ ผมคิดว่าจะแต่งตั้งพวกคุณประมาณ ยี่สิบ คน เพื่อที่จะสอนระดับ หก ได้ พวกคุณจะได้สร้างโอกาสให้คนที่อยู่ใกล้ชิด ได้มีโอกาสฝึกกับพีระมิด เพื่อรักษาสุขภาพให้แก่ตนเอง นั่นคือเป้าหมายหนึ่งของพวกเรา นอกจากนั้นในระดับนี้ผมจะสอนเทคนิคต่างๆ ที่พวกคุณยังไม่เคยเรียนมาในชั้นก่อนๆ สิ่งที่พวกเราต้องเตรียมไว้เป็นอันดับแรกนั้นก็คือน้ำ หลังสงครามนิวเคลียร์ หลังสงครามเคมี น้ำมีความสำคัญมากที่สุด น้ำคือเศรษฐกิจของประเทศและของโลก น้ำที่ผมพูดถึงนี้ก็คือน้ำจืด มีน้ำก็มีทั้งหมด คนที่อยู่ใกล้ทะเล ก็มีหลายแห่งขาดแคลนน้ำจืด ผมจะสอนให้พวกคุณทำน้ำเค็มให้เป็นน้ำจืด พวกเราสามารถเปลี่ยนน้ำสกปรกให้เป็นน้ำสะอาดได้ น้ำในบ่อที่พวกคุณขุดไว้นั้นใช้รดต้นไม้ได้ แต่นำมาดื่มกินยังไม่ได้ คนอื่นไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงน้ำด้วยวิธีของพวกเราได้ นอกจากพวกเราช่วยพวกเขา นั่นก็เป็นหัวข้อใหญ่ๆที่พวกเราจะเรียนรู้กันในระดับนี้ สิ่งที่พวกคุณได้เรียนมาจากระดับเจ็ดจนถึงระดับสิบเอ็ด สิบสองนั้น มีบางคนยังนำไปปฏิบัติอย่างผิดๆ รวมทั้งเรื่องเพศสัมพันธ์ เพื่อยกระดับของจิตวิญญาณ น้อยคนนักที่จะเข้าใจและปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง หากปฏิบัติถูกต้องแล้ว พวกคุณจะมีสุขภาพที่สมบูรณ์ มีอายุที่ยืนยาว มีสติปัญญา และจิตใจที่แจ่มใส เชื้อโรคภายนอกจะไม่สามารถทำอันตรายพวกคุณได้ พวกคุณทุกคนที่เรียนระดับ สิบสาม นี้จะได้รับประโยชน์อันนี้ ตั้งแต่ปีคริสตศักราช สองพัน เป็นต้นมา ผมได้แจ้งให้พวกคุณรู้เป็นระยะระยะ หากมีอะไรเกิดขึ้น พวกเราก็ร่วมมือกันส่งพลัง และพวกเรายังมีโอกาสช่วยเหลือตนเองและคนอื่นๆ ในการช่วยเหลือคนอื่น ก็ต้องมีกฎเกณฑ์เช่นกัน ประเทศบางประเทศมีการปกครองที่แตกต่างกันออกไป มีความยึดถือต่างกัน เพราะฉะนั้นหากจะช่วยใครก็ต้องรู้เขารู้เรา เราต้องช่วยคนในขอบเขตของตนเองไม่ให้กระทบกระเทือนถึงอิสรภาพของคนอื่น และไม่ให้ตนเองเสียหาย สิ่งที่พวกคุณทำไม่ได้ ปัญหาที่พวกคุณคิดไม่ออก ก็สามารถที่จะติดต่อกับผมทางโทรจิต หรือติดต่อกับเบื้องบน ซึ่งเมื่อก่อนนั้นผลลัพธ์ที่ได้อาจจะไม่ชัดเจน แต่หลังจากนี้ไป พวกคุณจะได้เห็นชัดเจนมากขึ้น สิ่งที่พวกคุณได้เรียนรู้มาจากผมแล้วนั้น เพียงพอที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เหลือเฟือแล้ว ผมได้สอนมาตลอด สิบสาม ปี เรื่องการช่วยเหลือคนอื่นในด้านต่างๆ และก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร นอกจากพวกคุณจะจำคำสอนของผมไม่ได้ การติดตามเรียนในระดับต่างๆนั้น เป็นชะตาที่พวกเราต้องมาเจอกัน พวกคุณก็เห็นว่ามีหลายคน แม้ไม่ได้ตัดสินใจมาเรียน แต่ถึงนาทีสุดท้ายก็ได้เรียน และมีหลายคนที่ตั้งใจจะมาเรียน แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เรียน การเรียนนี้ไม่ใช่เพื่อตนเอง ถึงแม้พวกคุณไม่สามารถที่จะสะกดจิตใครได้ แต่ถ้าเป็นผลประโยชน์ของส่วนรวม พวกคุณสามารถที่จะส่งพลัง ไประงับเหตุการณ์บางเหตุการณ์ได้ ถึงอย่างไรสิ่งที่พวกคุณได้เรียนไป พวกคุณสามารถนำไปใช้ได้ทันที ไม่ต้องรอถึงห้าหรือสิบปี หลังจากจบระดับนี้แล้ว พวกคุณก็นำไปใช้กับลูกหลานของคุณเองก่อน แล้วพวกคุณจะได้เห็นผล พวกคุณทุกคนสามารถที่จะรวมเป็นหนึ่งกับผมได้ พวกเรามีจิตดวงเดียวกัน หากพวกคุณต้องการบทเรียนบทนี้ ผมได้เรียนรู้มาแล้วเมื่อสามสิบปี บัดนี้ผมมอบให้พวกคุณเพื่อที่จะให้พวกคุณรวมเป็นหนึ่งกับผม ส่วนใครที่คิดจะเลิกฝึกก็เป็นเรื่องของคนคนนั้น ทุกคนมีอิสระเป็นของตนเอง การทำงานหากเราคิดถึงส่วนรวม พวกเราจะมีความก้าวหน้า หากพวกคุณทำงานเพื่อตนเอง นั่นแสดงว่าพวกคุณมีความเห็นแก่ตัว ถ้าเป็นเช่นนั้น ความสำเร็จก็ยังอยู่ห่างไกลอีกมาก สิ่งแรกที่ผมให้พวกคุณทำก็คือ เปลี่ยนแปลงลูกหลานของตนเองก่อน เราต้องเริ่มจากภายในก่อน เมื่อพวกคุณบังคับจิตใจของตนเองได้ พวกคุณก็บังคับจิตใจของลูกหลานของคุณได้ ต่อจากนั้นก็ถึงคนภายในครอบครัว แล้วสุดท้ายก็ไปสู่คนภายนอกตามลำดับ ก่อนนั้นเมื่ออยากจะส่งความปรารถนาดี ให้คนคนหนึ่ง ให้เผ่าพันธุ์หนึ่ง ให้ประเทศหนึ่ง พวกเราอาจจะต้องตั้งจิตอธิษฐาน แต่ตอนนี้พวกเราเพียงคิดถึงจุด A B C แล้วก็ส่งพลังไปได้เลย การกระทำใดๆก็ตามที่ไม่เป็นการเห็นแก่ตัว เราทำเพื่อคนอื่น ย่อมนับได้ว่าเป็นสิ่งที่ดี สรุปแล้วคือความคิดทุกๆอย่างที่จะนำมาช่วยเหลือผู้อื่น นับได้ว่าเป็นสิ่งที่ดี หากจะทุ่มเทความคิดเพื่อตนเอง เพื่อครอบครัวของตนเองเท่านั้น ความสำเร็จก็จะมีน้อยมาก พวกคุณต้องฝึกฝนในสิ่งนี้ เราช่วยคนอื่นไม่ใช่เพียงเพื่อสนองความอยากของตนเอง หรือเพื่อสนองความอยากประสบความสำเร็จ หรืออยากเป็นผู้วิเศษ ในชั่วโมงแรกนั้น ผมได้พูดถึงหัวข้อใหม่ๆ ที่พวกเราจะเรียนในระดับนี้ ส่วนรายละเอียดจะพูดกันในวันต่อๆไป พวกเราทำเพื่อโลก เพื่อประเทศ เพื่อเผ่าพันธุ์ เท่ากับเรามีทั้งหมด หากไม่มีเผ่าพันธุ์ ไม่มีประเทศ ไม่มีโลก พวกเราก็จะไม่เหลืออะไร เมื่อเริ่มแรกที่พวกคุณสนใจมาเรียน พวกคุณก็เห็นความเปลี่ยนแปลงแล้ว พวกเราชาวพลังจักรวาล ได้รับพลังจากเบื้องบน นักวิทยาศาสตร์กำลังหาทางศึกษาความเป็นมาของพลังนี้ พลังนั้นคือพวกคุณ คือผม คือพวกเรา สิ่งที่พวกคุณได้เรียนรู้นั้น จำเป็นต้องนำมาทดลองให้เกิดผลก่อน แล้วค่อยนำไปใช้ พวกคุณต้องเริ่มกับตนเองก่อน เริ่มจากลูกหลาน คนในครอบครัว แล้วสุดท้ายจึงไปสู่คนภายนอก อย่าไปคิดว่าตนเองเรียนจบระดับ สิบสาม แล้ว จะใหญ่คับฟ้า เกลียดใครก็ส่งพลังไปทำลายคนนั้นหากทำอย่างนั้นจริง คนที่ได้รับความเสียหายจะเป็นพวกคุณเอง ใจของพวกคุณจะถูกเผา เพราะความเกลียดชังนั้นก่อนใคร พวกเราเรียนเพื่อช่วยเหลือคนอื่น ไม่ใช่เรียนเพื่อทำร้ายคนอื่น ในหมู่พวกเราก็มีหลายๆคนที่มีจิตใจสงบ มีความรักที่บริสุทธิ์ แต่มีหลายๆคนที่ต้องใช้เวลาพัฒนาจิตใจของตนเองอีกผมหวังว่าพวกคุณทุกคนสามารถเอาชนะใจตนเองได้ ผมจึงวางแนวทางให้พวกคุณฝึกและทำการช่วยเหลือคนอื่นก็เป็นหนทางหนึ่งที่เราสามารถเรียนรู้การเสียสละได้ดีที่สุด ไม่ว่าพวกคุณจะมีอาชีพอะไรก็สามารถที่จะเสียสละส่วนตนทำเพื่อส่วนรวมได้ทั้งสิ้น หากพวกเราฝึกฝนตนเองตามวิถีความเป็นอยู่ของตน พวกคุณก็จะมีความก้าวหน้าได้ไวขึ้น ความสำเร็จขึ้นอยู่กับการฝึกฝนและเอาใจใส่ ไม่ใช่ว่าเรียนจบระดับ สิบสาม นี้แล้ว มีพลังจากเบื้องบนแล้ว ก็ทำได้ทุกอย่าง หากพวกคุณคิดเช่นนั้นก็ผิดถนัด พวกเราเรียนรู้บทเรียนจากเบื้องบนเพื่อช่วยเหลือคนอื่น ไม่ใช่เห็นว่าตนเองอธิษฐานขอพรได้ ก็ขอในสิ่งที่ผิดผิด อย่าคิดว่าเถื่องเดจะมอบทุกอย่างให้ตามที่เราอธิษฐาน หากความคิดของพวกเรากว้างไกล มีประโยชน์ต่อส่วนรวม พลังความคิดนั้นจะไม่มีขีดจำกัด ในทางกลับกัน หากความคิดนั้นคับแคบ พลังความคิดนั้นก็คับแคบตามนั่นเป็นสิ่งที่พวกคุณต้องจดจำใส่ใจที่ผมเน้นในประเด็นนี้หลายครั้ง เพราะอยากให้พวกคุณสามารถอยู่เหนือความต้องการของตนเอง เพื่อทำให้จิตใจของพวกเราสงบลงได้ พวกคุณจึงสามารถบังคับพลังได้ตามต้องการ พลังนี้เป็นพลังที่เกิดมาจากระบบของสมอง นั่นคือเป็นบทเรียนหลักของระดับ สิบสาม นี้ พวกเราเคยถูกระบบสมองส่วนรอง ถูกสัญชาตญาณป่าเถื่อน ถูกสันดานดิบบดบัง จึงไม่สามารถที่จะใช้สมองส่วนหลักได้ บัดนี้พวกเราใช้สมองส่วนหลักทำงาน แทนสมองส่วนรอง ทุกอย่างจะดีขึ้นตามลำดับ เพราะฉะนั้นพวกคุณต้องฝึกฝนตามแบบต่างๆ นอกเหนือจากการฝึกฝนกับคนในบ้าน คุณสามารถที่จะฝึกฝนการติดต่อกับผม เมื่อพวกคุณมีปัญหา ในเรื่องงาน พวกคุณลองติดต่อกับวิญญาณของผม พวกคุณจะได้รับคำตอบทันที นั่นเป็นบทเรียนแรกที่พวกคุณควรฝึก เมื่อจบชั้นเรียนนี้แล้ว ยังไม่สามารถบอกได้ว่าพวกเราใช้สมองได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นักวิทยาศาสตร์บอกว่าคนที่ฉลาดที่สุดใช้สมองได้เพียง หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ปัญญาอย่างพวกเราคงใช้ได้ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของเถื่องเด หากสมองของพวกเราเป็นสมองของเถื่องเด พวกเราจะมีทั้งหมดในอนาคตหากมีความยุ่งยากเกิดขึ้น เช่นอากาศเป็นพิษ มีอาการขั้นโคม่า ตามคำกล่าวของนักวิทยาศาสตร์ เมื่อเกิดสงครามเชื้อโรค เราจะมีอาการขั้นโคม่า และจะตายไปในที่สุด แต่ความจริงแล้ว พวกเราจะไม่ตาย เพราะถ้าเป็นเช่นนั้น สิ่งที่พวกเราอุตส่าห์ร่ำเรียนมา คงไม่มีโอกาสได้ใช้ ในความเป็นจริง พวกเราได้ช่วยโลกมาหลายครั้งแล้ว ครั้งล่าสุดแสงออร่าที่ได้หุ้มโลกนั้น คือผลงานของพวกเราทุกคน ด้วยวิธีเดียวกันนั้น พวกเราจะช่วยคนที่เป็นโคม่าไม่ให้ตาย หากพวกเขาตายจริงก็จบ แต่พวกเขาตายปลอม คือมีอาการโคม่า ต่อจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของพวกคุณ เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน พวกเราจะใช้พลังของเถื่องเดจัดการกับเหตุร้ายที่เกิดขึ้น พวกคุณได้ผ่านการฝึกฝนมาไม่น้อยแล้ว คิดว่าทุกคนคงสามารถที่จะยับยั้งความอยากของตนได้ เมื่อสามารถกดไม่ให้สันดานของตนเองเกิด เท่ากับพวกเราสามารถควบคุมส่วนสมองหลักให้ทำงานได้ ตั้งแต่ระดับสาม พวกคุณก็สามารถสัมผัสกับเถื่องเดได้แล้ว เมื่อเรียนระดับหนึ่งและสอง พวกคุณก็มีพลังแล้ว ต่อจากนั้นพวกคุณก็ฝึกฝนและปฏิบัติตามแบบของระดับต่างๆ จนถึงทุกวันนี้ หากพวกคุณฝึกทำสมาธิอยู่เป็นประจำ ระบบสมองของพวกคุณจะเปลี่ยนแปลงไปไม่มากก็น้อย ใจของพวกเราจะสงบ สมองของพวกเราจะแล่น ทั้งหมดนั้นต้องอาศัยการฝึกฝนของพวกคุณ แต่ถ้าหากพวกคุณไม่อยากฝึก นั่นเป็นเรื่องของพวกคุณ ผมไม่สามารถที่จะบังคับได้ ในเรื่องของสุขภาพ ผมคิดว่าพวกเราไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ระดับ สิบสาม นี้ไม่ใช่ว่าจะจัดขึ้นได้ง่ายๆ ผมไม่คิดว่าจะจัดขึ้นได้อีก จึงอยากให้พวกคุณตั้งใจเรียน สำหรับคนที่เป็นหมอทันตแพทย์ เภสัชกร รวมไปถึงหมอฝังเข็ม ก็นำไปใช้กับอาชีพของตนเองได้ดีมาก การส่งพลังก่อนฝังเข็ม ส่งพลังให้ยา สิ่งเหล่านี้มีประโยชน์แก่ส่วนรวมได้มาก ในอนาคตพวกคุณอาจจะผลิตยาไม่ทันแก่ความต้องการของโลก นั่นเป็นเพราะหลายสาเหตุ หากขาดไฟหรือระบบของคอมพิวเตอร์ใช้งานไม่ได้ การผลิตยาก็มีปัญหา มันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคิดถึง สูตรยามีวัตถุดิบ มีทุกอย่าง มีพร้อม แต่ขาดไฟฟ้า การผลิตทุกอย่างก็หยุดชะงัก เมื่อยาเก่าใช้หมดแล้ว พวกคุณจะทำอย่างไร โลกของเราหากขาดน้ำ ขาดไฟ จะเป็นปัญหา สิ่งเหล่านี้ใกล้ตัวเกินไป จึงไม่มีใครนึกถึง ต่อให้มียา พวกคุณก็ไม่สามารถที่จะรักษาคนที่เป็นโคม่าได้ พวกเขาไหนเลยจะกินยาได้ ศาสนาต่างๆ สอนให้พวกเราสงบจิต สงบใจ ใช้ชีวิตอยู่ในความสงบ สอนให้พวกเราอธิษฐาน แต่ที่สำคัญทำอย่างไรจึงจะสำเร็จผลได้ ดังนั้นพวกคุณควรที่จะช่วยศาสนาของตนเอง อีกแรงหนึ่ง พวกเราต้องรักษาศาสนาของตนเองให้รุ่งเรืองสืบไป เพราะว่าศาสนานั้นเป็นที่พึ่งทางใจของบุตรหลานของพวกเรา สงครามจะไม่ยืดเยื้อ คิดว่าคงไม่เกินปีคริสตศักราช สองพันสี่ จากนั้นไปโลกจะอยู่ได้โดยสันติสุข พวกคุณจะไม่ต้องห่วงถึงสงครามนิวเคลียร์หรือสงครามเชื้อโรคอีก นี่ไม่ใช่คำทำนาย แต่เป็นการสมมุติให้พวกคุณเข้าใจ เรียนมาถึงระดับนี้แล้ว พวกคุณต้องลงมือปฏิบัติบ้าง การช่วยให้เครื่องบินปลอดภัย ทำให้คนคนนั้นไม่ก่อเหตุร้าย เป็นต้น หากบังเอิญพบเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้น พวกเราก็ทำหน้าที่ของตนเอง โดยที่ไม่ทำให้คนนอกรับรู้ คุณรู้ ผมรู้ พวกเรารู้ แค่นั้นก็พอ อย่านำไปอวดอ้างกับคนนอก มันจะไม่มีผลดี การกระทำของพวกเรา นอกจากช่วยคนอื่นแล้ว ที่สำคัญที่สุด คือฝึกจิต ฝึกใจของตนเอง พวกคุณสละเงินทอง และเวลามาเรียนจนถึงระดับนี้ แต่ผลประโยชน์กลับเป็นไปเพื่อคนอื่น คิดให้ดี การกระทำอันนี้ต้องมีความหมายแน่นอน ลองจินตนาการดูว่าหากเกิดเหตุการณ์ขึ้น คนที่เป็นโคม่า จะมีมากมาย จนโรงพยาบาลไม่สามารถจะรับไหว เมื่อมีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น พวกคุณต้องลงมือช่วยเหลือ ผมรู้ว่าหลายๆคนทำใจลำบาก พวกคุณไม่ต้องห่วง เถื่องเดจะช่วยพวกเราเมื่อถึงคราวจำเป็น พวกคุณแต่ละคนต่างมีหน้าที่เป็นของตนเอง ถึงแม้ว่าจะเป็นคู่สามีภรรยาก็ไม่ใช่ว่าจะต้องทำงานอย่างเดียวกัน ทุกคนที่เกิดมา ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน ต่อให้เป็นแม่ เป็นลูก เป็นพี่น้องฝาแฝด ต่างคนต่างก็มีกรรมเป็นของตนเอง สิ่งนี้พวกเรานำมาปะปนกันไม่ได้ งานของพวกเราก็เป็นเช่นเดียวกัน ต่างคนต่างมีงานเป็นของตนเอง ไม่ควรนำมาปะปนกัน ให้เกิดความยุ่งยาก เกิดความขัดแย้งกัน แต่ละดวงวิญญาณต่างมีกรรมเป็นของตนเอง แต่ละดวงวิญญาณต่างต้องทำงานตามวิถีทางของตน ผมช่วยพวกคุณได้เพียงด้านเดียว คือแนะนำทางออกให้พวกคุณ ส่วนทำหรือไม่ทำนั้นขึ้นอยู่กับตัวของพวกคุณเอง สิ่งแรกที่พวกเราทำคือฝึกบังคับสมองส่วนหลัก การที่พวกเราคิดดี ทำดี เป็นการทำงานของสมองส่วนหลัก เมื่อสมองส่วนหลักถูกใช้งานแล้ว สมองส่วนรองก็ไม่มีโอกาสทำงาน หากพวกเรามีสติ มีสมาธิในความคิดในการกระทำ พูดง่ายๆคือคิดและทำในสิ่งที่ดี สันดานป่าเถื่อนดั้งเดิมที่มีอยู่ภายในสมองส่วนรองจะถูกกดไว้ไม่ให้มีโอกาสทำงาน ตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบันหลายๆคนยังไม่เคยรู้จักการยับยั้งอารมณ์ของตนเอง พวกเราเรียนรู้ทีละนิดผ่านขั้นตอนมาไม่น้อย จนถึงระดับสุดท้ายนี้ พวกเรายังต้องฝึกควบคุมอารมณ์ของตนเองให้ได้ การควบคุมอารมณ์ของตนเองเป็นหลักการพัฒนาจิตวิญญาณโดยตรง เมื่อพัฒนาสำเร็จแล้ว ลูกหลานของพวกเราในอนาคตจะมีสมองส่วนเดียว สมองส่วนรองนั้นจะไม่เป็นที่รู้จักในยุคสมัยหน้า ในการฝึกฝนนั้น พวกเราจะต้องค่อยๆเปลี่ยนเซลล์ของตนเอง กระบวนการทำงานของพลังนี้จะค่อยเป็นค่อยไป พวกเราใช้หลักการเดียวกันนี้ รักษาคนที่เป็นโคม่า คนอื่นคิดว่าพวกเขาตายไปแล้ว แต่ยังหลังจากฟื้นขึ้นมา พวกเขาจะมีอายุยืนยาวมากกว่าเก่า มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อ เพราะว่าพวกคุณเองเป็นคนส่งพลังเข้าไปเปลี่ยนแปลงเซลล์ในร่างกายของพวกเขาทำให้พวกเขาฟื้นขึ้นมาได้ คนเหล่านั้นแหละคือคนของยุคใหม่ ในระดับ สิบสาม นี้ ผมจะถ่ายทอดความรู้ของผมทั้งหมดให้แก่พวกคุณเมื่อกลับไปแล้ว อย่าไปกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่วุ่นวายใจ อย่ากลัว หากเจอเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น หากมีอะไรขัดข้องเกิดขึ้น พวกเราก็ลงมือช่วยเหลือทันที พวกเราต้องแก้ไขเรื่องน้ำเป็นอันดับแรก ที่ฮอลแลนด์จะเห็นได้ชัด ส่วนที่อเมริกามีแม่น้ำมิสซิสซิปปีที่เป็นปัญหาใช้งานไม่ได้ พวกเราช่วยบรรเทาเหตุการณ์ที่เลวร้ายได้ น้ำที่เป็นสีดำที่ฮอลแลนด์ที่ไม่สามารถนำมาใช้ได้ พวกเราจะนำมาใช้ในยามขาดแคลนได้ พวกคุณต้องจดจำวิธีบำบัดน้ำให้ดี เพื่อที่จะนำไปใช้ได้ในยามจำเป็น นอกจากนั้นพวกเรายังสามารถที่จะนำน้ำทะเลมาทำเป็นน้ำจืดได้ เมื่อพวกเราสามารถที่จะนำน้ำทะเลมาเปลี่ยนเป็นน้ำจืดได้แล้ว พวกเราก็ไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องขาดแคลนน้ำอีกส่วนประเทศไทย ประเทศเวียดนาม เขมร และลาว ถึงแม้ว่าจะมีแม่น้ำโขงหล่อเลี้ยงอยู่ แต่ก็ประมาทไม่ได้เช่นกัน หากแม่น้ำมีสารพิษตกค้าง จะนำมาใช้งานไม่ได้ หากเป็นเช่นนั้น ให้พวกคุณนำวิธีที่ได้เรียนมาจัดการกับน้ำนั้น แล้วนำไปแจกจ่ายกันใช้ หากไม่มีไฟฟ้า ระบบคอมพิวเตอร์จะใช้การไม่ได้ เครื่องจักรต่างๆก็ใช้การไม่ได้ทั้งหมด แล้วพวกคุณจะเอาน้ำจากไหนมาดื่ม หรือว่าพวกคุณไปตักน้ำในบ่อมาดื่ม น้ำที่สกปรกเช่นนั้น ดื่มเข้าไปมีหวังท้องเสียแน่ น้ำที่พวกคุณใช้ดื่มกินในปัจจุบันนี้ก็ผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้ว เมื่อเครื่องจักรใช้การไม่ได้ พวกคุณจะเอาอะไรมาฆ่าเชื้อโรค ความยุ่งยากมีอยู่อีกมาก ผมจึงแนะนำให้พวกคุณเก็บกักน้ำไว้ใช้เป็นการส่วนตัว สองร้อย ลิตร หรือกักน้ำได้มากกว่านั้นก็ยิ่งดี นั่นคือหัวข้อของระดับ สิบสาม นี้